เรื่องของซึมเศร้าพอผมพูดเรื่องนี้ไม่ได้ซึมเศร้าเป็นเรื่องเคมีไม่ใช่ผมเถียงหัวชนฝาไม่ใช่เคมีคนเราถ้ารู้ปัญหาของชีวิตจะมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าซึ่งการแพทย์ไม่มีนะสภาวะซึมเศร้าเนี่ยเป็นไปไม่ได้ถ้าเราเข้าใจปัญหาชีวิตแล้วถ้าดูไปย้อนไปดูคนที่ฆ่าตัวตายเพราะปัญหาโรคซึมเศร้าไปดูการพูดครั้งสุดท้ายเขาจะมีคำตอบเหมือนแทบจะเหมือน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหมดคืออะไรฮะฉันไม่รู้ฉันอยู่ไปทำไมบนโลกนี้ไม่รู้อยู่ไปทำไมบนโลกนี้อย่าอยู่ดีกว่าเพราะว่าเขาไม่ได้มีโอกาสหรือไม่ได้มีโอกาสที่ใครจะสอนว่าจริงๆเขาอยู่ไปทำไมบนชีวิตเตรียมสำหรับวัตถุเรื่อยๆเลยจะเป็นคนที่ดังที่สุดในโลกสวยที่สุดในโลกเก่งที่สุดในโลกมีอำนาจที่สุดในโลกแต่พอไปถึงจุดนั้นถ้ามีโอกาสได้ไปถึงจุดนั้นมันไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยนี่พูดได้เพราะอะไรเพราะว่าผมผ่านมาไม่รู้จักผมไป search เอาแล้วกันไม่ได้อวดนะเพราะไม่รู้จะอวดอะไรเหมือนกันผ่านมาได้มีโอกาสได้ได้ถึงขั้นที่จะเอาอะไรก็ได้ในประเทศนี้ผู้หญิงเปิดหนังสือ magazine อยากได้รู้จักคนนี้ไปหาเบอร์มาหน่อยไปทำให้รู้จักหน่อยเงินชั่วโมงละสองแสนห้าผมได้ได้ไม่นับโฆษณาไม่นับอะไรก็ได้ถ้าผมอยากจะเอาทำผิดเดี๋ยวมีคนจัดการให้อยากจะทำร้ายใครเดี๋ยวมีคนจัดการให้อะไรก็ได้ถ้าผมจะทำแต่ทำไมผมยังไม่อยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งเหล่านี้มันสิ่งที่เรารู้อยู่ทำไปแล้วมันมันมัน มันกวนใจนะผู้หญิงอำนาจแล้วกวนใจมันไม่ใช่ทำไมเราอยู่โดยไม่มีความสุขทั้งที่กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าผมพูดอะไรอยู่นะเพราะไม่เคยลิ้มรสแต่ถ้าใครมีสมาธินั่งฟังนิดนึงฟังแล้วตั้งใจฟังนิดนึงกำลังจะพูดผมกำลังพูดในสถานที่คนกินมาแล้วเคยกินข้าวมื้อละแสนนะผมกินมาแล้วไม่ได้กินเองเงินตัวเองนะเจ้าของบริษัทโตขึ้นมาที่ที่ห้องหน่อยผมเลี้ยงข้าวอาหารญี่ปุ่นโต๊ะกินข้าวจากนี่ไปถึงตรงนู้นโต๊ะกินข้าวนะจากตรงนี้ไปถึงหลังห้องพี่ก็อยู่ตรงนู้นผมอยู่ตรงนี้ผมก็เลยยกข้าวไปนั่งใกล้ๆแกบอกคุยไม่รู้เรื่องยาวไปนิดหนึ่งไปกินมือเลยโอ้ดิฉันอ้วทำนี่มีมื้อนึงเป็นแสนนะเออโอเคอ้วเฉยๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันมันเป็นทุกอย่างเป็นแค่เรื่องเล่าไม่มีอะไรจริงมื้อละแสนพูดจริงๆนะแล้วไงวะผมกินผมตัดสินได้อะไรอร่อยไม่อร่อยไม่ใช่กินแล้วโอ้โหลอยเลยไม่ใช่กินแล้วก็แค่นั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายว่าเราไม่ได้กินข้าวมื้อละแสนแต่เราตะเกียกตะกายอยากกินข้าวมื้อละแสนนะทุกคนฮะใช่ไหมโอ้ฉันสักวันหนึ่งจะกินข้าวมื้อละแสนรถต้องอย่างนี้แต่ถ้าถ้าฟังตัวเองนิดหนึ่งเวลาได้กินแล้วมันเราทำมาเพื่ออะไรเพราะว่ารสชาติมันสู้ส้มตำข้างปากซอยหน้าบ้านไม่ได้ไม่ได้มันมี limit อยู่ของของความคุณภาพอยู่แล้วก็คนเราตีค่าให้ค่ากับสิ่งที่เป็นวัตถุเกินเพื่อสร้างเรื่องราวเพื่อคุยโวทุกอย่างที่เราเป็นอยากเป็นอะไรอยากเป็นเพราะว่าต้องการอวดชาวบ้านเขาทุกอย่างทุกอย่างที่เราฝันอยากจะเป็นนะเพื่ออวดนี่คือความหยิ่งผยองของเราทำให้เป้าหมายของความจริงที่เราต้องการเป็นผิดแล้วเราไม่มีวันมีความสุขเพราะอะไรมีความมีใครมีความสุขในการมีความหยิ่งผยองบ้างครับเราไม่ได้เกิดมาเพื่อหยิ่งผยองโชว์รวยโชว์สวยโชว์อำนาจไม่พอถึงจุดนั้นมันจะต้องไปอีกไปอีกไปอีกและยิ่งไปสูงขึ้นเรื่อยๆไปถึงจุดไหนแล้วคนเกลียดอย่างเดียวยิ่งอวดยิ่งคนเกลียดยิ่งเก่งยิ่งอวดเก่งยิ่งคนเกลียดต่อให้ดีแค่ไหนนะพยายามตัวต่อต่อคนก็เกลียดคนดูออกเราทำตัวดีแค่ไหนแต่โอ้อวดอวด โอ้ยผมเนี่ยนะไม่รู้ทำไงกับตังค์ดีผมใจบุญเอาไปเลยสิบล้านดูเหมือนดีนะทำบุญเสียงดังๆใช่ไหมทำบุญเสียงดังๆในกุรอานเขียนทำอะไรนี่ทำบุญถ่ายแล้วก็โพสตรงเฟซโอ้คนนี้คนดีจังเลยทำดีก่อนออกเทปหน่อยนะทำดีหน่อยกระแสมาโอ้เดี๋ยวกูรับทรัพย์หน่อยอย่างนี้เหรอถามจริงคนนี้มีความสุขปะเขารู้อยู่ในวิญญาณของเขาว่าตัวเขาเป็นยังไงรู้ไม่ต้องโกหกนะครับรู้ทั้งประเทศหรือทั้งโลกชมคนนี้ว่าคุณเป็นคนดีรู้หรือเปล่าโหดีใจครับหน้าใหญ่ครับแต่หัวใจเขารู้ว่าเขาโกหกมีความสุขไหมชีวิตให้ห้านาทีผมให้ความสุขห้านาทีคนชมสุขได้ห้านาทีโอ้พี่น่ารักจังเลยโดนบ่อยมาก่อนตอนยังเด็กๆอยู่น่ารักจังเลยชมเยอะๆเยอะเข้าเริ่มไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าผมไม่ได้ทำให้น่ารักกันหน้ามันเป็นอย่างนี้บางคนว่าน่ารักบางคนไม่น่ารักแต่ถ้าคนบอกถ้าคนไม่พูดอะไรกับเราเลยนะแต่เราไปไหนเขาให้เกียรติเพราะว่าเราเป็นคนที่ดีเรารู้จากสายตาจากการพูดเขาให้เกียรติเพราะเราเป็นคนที่ดีไม่ได้ชมเราไม่ต้องพูดครับหัวใจเราจะพองโตเองเราจะรู้ว่าคนที่ดีให้เกียรติเราให้เกียรติเพราะเรามีค่าในตัวของเราจริงๆไม่ใช่ค่าตรงเปลือก